อ่ะโอเคครับทุกคน กราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับแมป วันนี้เรามาเล่นแมปอำเภอบ้านนานะทุกคน ก่อนอื่นใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ก็เล่นได้บ้างแล้วนะครับ ใครที่เล่นดู เล่นผ่านไลฟ์มาเล่นกับไลฟ์ TikTok โอ้ย นะครับเดี๋ยวเราจะมาพาทัวร์นะครับว่ามีอะไรบ้างที่ แมปนี้นะครับไปเลย เสียงรถนี้อาจจะดังนิดหนึ่ง ไปครับไป มีคนก็มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ คนไทยก็มีนะเนี่ยคนไทยก็มี จะไปจอดขวาง พี่ไม่ไปแล้วพี่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดพี่ ไฟตามไม่ทันแล้วไฟ เหมือนจะมีคนไล่เราอะ ไม่ไป ไล่ มันจะบักนิดนึง เนี่ยเข้าบ้านก่อนเลย ใครที่อยากมาเล่นชิวๆก็ได้นะครับรถชิวๆนะครับผม ใครที่อยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับแมปนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงค์แมปไว้ให้นะใครที่อยากเล่นทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราก็ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลานานเลยนะ ส่วนใหญ่จะ ไลฟ์ใน TikTok นะทุกคน ใครอยากดูก็สามารถไปดูได้ ไปหาดูคลิปเก่าๆผมก็ได้ขึ้นรูปไปแล้ว ผมทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ให้ครับ แล้วรอให้มันเช้าก่อนเลยไม่อยากจะเล่นอะไรบ้าง ทันไหมทันไหม ขึ้นไปด้วยเลย ไปครับไปครับเราก็มากับใครก็ไม่รู้ ดูดิว่าเขาจะไปไหน ไม่จะไม่พาเจอนะครับอีสุปี24ด้วยนะ นี่เหมือนจะเริ่มช้าแล้วนะคนในพาร์ทนี้เลย ก็ ขี่ ให้ชน เดี๋ยวได้ตังค์มาตอนนี้เราก็มีอยู่1 ล้านกว่านะทุกคน เดี๋ยว พิมพ์อะไรกันใหญ่เลยวะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน เอาแล้วมันจะไม่เสกรถเลยเหรอไม่เสกเสกเองอะไรนี่เล่นกระบะมั่งมา ไป มันอยู่ นี่ก็จะเป็นศูนย์ขายรถนะใครอยากซื้อรถก็สามารถซื้อได้ เราก็ต้องรอตังค์5 นาทีนะมันจะให้ตังค์มา25,000ที่หน้าจอเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นศูนย์วอลโว่อันนี้น่าจะเป็นศูนย์อะไรไม่รู้รถตู้ นี่ส่วนอันนี้มาด้าสวยมาด้า ใครชอบรุ่นอะไร มาเลือกซื้อเอาก็ได้นะครับไปกันต่อ เรากลับทางเดิมมันไปกันยังวะ มันยังอยู่ มันจะไปแล้ว มันไปแล้ว เราจะไม่ขี่เร็วมากนะเพราะมันแหลก เดี๋ยวมันจะไม่สมจริงนะ เฮ้ยมันก็ทำมันไกล น่าจะช้าว่า แล้วก็รอให้มันช้าอย่างนี้เอานะครับ นี่ ไป นี่ด้านขวามือก็จะเป็นศูนย์อีซูนะที่ผมซื้อรถอีซูคันนี้ อ้าวเขียวพอดีเดี๋ยวพาไป นี่เป็นจุดสูงอย่างนี้ นี่เปิดขายรถนะ ที่ราคาก็มี1,800,000ก็มีนะครับแล้วก็มี1 ล้านนะ แล้วก็มีราคาที่อันนี้ที่ผมซื้อก็ 1.9 เนี่ย400,000 ไอ้คันเขียวเลยนะส่วนอันนี้ MU-X ที่ผมซื้อก็นี่แหละ1,700,000นะ 3.0 ขับ4ล้อนะคันนี้ที่ผมซื้อ MU-X นี่ไอ้คันนี้ก็น่าจะเห็นตอนต้นคลิปแล้วที่เราขี่ นี่เลยนะอันนี้ 3.0 นะทุกคน MU-X นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถมือสองนี่ก็จะมีรถมือสองนะทุกคน ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะเงินมันจะมีรถเริ่มต้นอยู่นะ ฮอนด้าครับแต่ตอนนี้ผมขายไปแล้วซื้อ MU-X นี่แหละ แต่ใครไม่อยากขายก็สามารถรอได้เล่น ทุก5 นาทีมันจะมีรถให้นะครับไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถมือสอง นี่ไงรถมือสองเราพาข้ามไป ไปเลยนะไม่รอไฟแดง คนไทยก็ยังมี คนก็เป็น นี่ศูนย์รถมือสองนะครับราคาก็ไม่แพงมาก นี่จะมีหลายรุ่นให้เลือกนะใครที่ชอบรุ่นอะไรก็มาดูได้นะ เดี๋ยวถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคันนี้ เริ่มต้นที่เราเพิ่งเข้ามาแรกๆก็จะมีคันนี้ให้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ใครที่อยากได้รุ่นอะไรก็มาเลือกเอาได้นะรถมือสอง นี่ก็จะมี โตโยต้าสีแดงด้วยนะครับ อันนี้เป็นมือสองนะ นี่ไงจะไม่เชื่อนี่ไง รถมือสองบ้านนานะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปทัวร์ที่อื่นกันอุ้ยนี่ได้มาเยอะ25,000นะ เดี๋ยวพาไปดูที่แต่งรถนะใครที่ อยากแต่งรถก็มาแต่งรถตรงนี้ได้นี่มันจะอยู่ข้างศูนย์รถมือสองเลยนะครับนี่จะเป็นอู่แบบนี้นะไว้แต่งรถเรา นี่ก็มีคนเนี่ยกดเปิดเพื่อแต่งนะครับแต่ตอนนี้เรา แต่งแล้วเราก็ขี้เกียจแต่งครับเราจะเก็บตังค์ไว้ซื้อรถใหม่ ไปครับเราไปดูจุดอื่นกัน ต่อเดี๋ยวพาไปดูศูนย์เทสลาพวกรถไฟฟ้านะมีสองรุ่น นี่ฝั่งนี้จะเป็นรถไอเนี่ยอะไรวะเดี๋ยวรถไฟฟ้าเขาชื่อเกี่ยวอะไรวะลืมอันนี้จะเป็นเทสลานะครับทุกคน ผมจะไม่พาไปดูนะใครอยากดูก็ เข้ามาเล่นเองนะผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ ลิงก์ map ไว้ให้นะครับพูดผิดแล้ว เดี๋ยวเราพาไปขี่รถเล่นกันหน่อย เพลินๆนะครับ map นี้สำหรับคนชอบขับรถชอบเล่น map รถก็สามารถ มาเล่นแบบนี้ได้นะครับอำเภอบ้านนานะครับผม เดี๋ยวเราลองขี่ไปเรื่อยๆนะ ผมก็ไปบ่อยแล้วล่ะทุกคนขี่จนเริ่มจำทางได้แหละ map นี้ก็กว้างอยู่นะครับแต่มันก็ ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นนะ เป็นไปได้อยากให้มันเพิ่มระบบทำงานได้จะได้ตังค์ไวๆใช่ไหมครับทุกคน อันนั้นน่าจะดีมากถ้าเพิ่มระบบทำงาน เดี๋ยวเราพาไปขึ้นภูเขา ครับเดี๋ยวเราพาขึ้นภูเขา เดี๋ยวเราพาขึ้นเขากันจ้า นี่ถึงแล้วเลี้ยวข้างหน้านี่เลย ไฟเขียวพอดี ไฟเขียวพอดีเลย นี่เราพาไปร้านคาเฟ่ ดูเหมือนจะมีคนอยู่ด้วย จะมีคนมาด้วย เราที่มันชนเรา นี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะนี่จะประมาณนี้ ต้องเข้าทางนี้มันจะมืดๆหน่อยนะเพราะมันตอนคืนอยู่ นี่เราประมาณนี้เลยข้างในอ่ะ ใครที่อยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับตรงนี้ก็จะมีชั้น2นี่ แป๊บเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อดูดิว่ามีอะไรหรือเปล่านะ ตอนคืนอาจจะไม่เห็นมันมีไฟในกลางคืน โอ้ย เดี๋ยวเราพาไปทางนี่ทุกคน แป๊บ หาก่อนอยู่ไหนวะ นี่ไงเลย โอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ย ดีนะรถมันขับสี่ เลยไปง่าย จะพามาทางรถกันนะครับ รถขับสี่ เรื่อง ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะส่วนถ้าไปข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นั่นเอง ไปครับเรากลับกันดีกว่า ตรงนี้มันน่าจะมืดแล้วก็ต้องอาจจะรอเช้านะ ไปครับไป เราไปจอดทำถ่ายปกกันนะ เราอาจจะต้องรอเช้าก่อน ชน ไปครับไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคน่าจะถึง ในเมืองแล้วไปเดี๋ยวเราจอดตรงไหนดีว่าจอดตรงนี้แล้วกัน ไม่ได้ว่าเราจะไปจอดตรงที่มีไฟหรือเปล่าวะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย